สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie inverter ยี่ห้อ SUOER รุ่น หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดลำพูน เป็นของลูกค้าเก่าท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาแจ้งว่ามันเป็น grid tie ที่อ่าคือมันเสียเป็นของเพื่อนเขา เขาขอซื้อต่อเพื่อนมาอ่าซื้อซื้อมาไม่แพงอ่าก็ซื้อมาเพื่อจะซ่อมเอาไว้ใช้งานนะครับอาอาการที่เสียเนี่ยที่เขาถ่ายรูปมาให้ดูนะอ่าก็คือชุดภาคจ่ายไฟเลี้ยง มีปัญหาบอร์ดไหม้ทะลุเลยนะอ่าตัวบอร์ดด้านในนะครับ แล้วก็อุปกรณ์มันไม่ครบ ก็ก็พยายามหาอุปกรณ์ต่างๆให้ครบแล้วก็จัดส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะดูข้างในกันว่ามันสภาพเป็นยังไงครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่มันเสียหายนะครับตัวบอร์ดทะลุ แล้วก็ลายปริ้นล่อนนะครับลายปริ้นล่อนเสียหายตัวเนี้ยมันส่วนเนี้ยมันเป็นในส่วนของชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็มีตัวเนี้ยตรงนี้จะเป็นช็อคเก็ตสวิตช์ปิดเปิด พอตัวนี้บัตรกีเดี๋ยวบัตรกีสายได้โดยตรงเลยไม่ต้องใช้ซ็อกเก็ตนะฮะ แต่ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าจะพอแก้ไขได้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ แต่ใช้วิธีการโยงโยงลวดโยงลวดโยงสายเอานะฮะ อันนี้เป็นอุปกรณ์แผ่นประกับมอสเฟตที่ลูกค้าเขาพยายามหามานะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยอุปกรณ์มันถูกถอดทิ้งหายหมดนะครับเนี่ยลูกค้าก็ก็พยายามหามาหามาใส่นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะแก้ไขได้นะครับ น่าจะพอแก้ไขได้ ไม่น่าจะเกินความสามารถนะฮะเดี๋ยวถอดตัวบอร์ดออกมาประเมินดูอีกทีหนึ่งนะครับครับก็ลายปริ้นล่อนเสียหายหมดเลยนะฮะ จุดบัตรกีขาอุปกรณ์ตัวเก็บประจุซีเนอร์ไดโอตัวต้านทานล่อนหมดเลยนะครับด้านนี้ก็รูโบ แต่แค่นี้แก้ไขได้ นะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขรวดเดียวจบเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกัน นะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ครับก็ จากการต่อลายปริ้น แล้วก็ใส่อุปกรณ์ ในภาคจ่ายไฟ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับใส่อุปกรณ์กลับเข้าไปครบทุกตัวแล้วนะฮะ มันเป็นงานซ่อมแซมแก้ไขนะครับอาจจะดู ไม่สวยงามนะฮะเพราะว่าไอตัว แผ่นปริ้นมันทะลุไปหมดแล้วนะครับ ลายปริ้นก็ล่อนหายไปหมดแล้วนะฮะก็ แก้ไข ให้มันแค่ให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้า ที่ตัว grid tie นะครับแล้วเดี๋ยวมาจะเช็ค ชุดจ่ายไฟว่าไอชุด ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่ซ่อมเนี่ยมัน สามารถใช้ได้หรือยังจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ออกมาได้หรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้ามาเลยตอนนี้มันไม่มีสวิตช์นะฮะแต่ว่าไอตัวสวิตช์เนี่ย เขาจ้ำบายพาสไว้นะครับก็จ่ายไฟเข้ามาเนี่ยไฟมัน ชุด ภาคจ่ายไฟมันก็จะทำงานเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูเลย อ่านี่นะครับ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์นะฮะ จ่ายเข้ามาแล้ว ไฟสีแดงกระพริบแสดงว่าตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานและมีไฟเข้าแล้วนะทีนี้ก็ต้องลองวัดแรงดันดูว่ามันได้ ตามสเปคมันหรือเปล่านะครับก็ วัดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่ขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง นะฮะ เนี่ยครับแรงดันที่วัดได้ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะฮะ โอเค ไฟชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ใช้ได้แล้วนะครับลองวัดไฟ สิบสอง ดูหน่อย ไฟ สิบสอง โวลต์วัดได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง ทีนี้ดูไฟชุด ห้า โวลต์นะฮะ วัดได้ ห้าจุดหนึ่งสอง อ่ะโอเคนะครับ ภาคจ่ายไฟกลับมา ใช้งานได้ปกติแล้วนะฮะกลับมาทำงานปกติแล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยว ทดลองรันเครื่องดูเลยนะครับ ว่าเครื่องมันรันได้หรือเปล่า เพราะว่า ก็ ไม่รู้ว่ามันมี ส่วนอื่น เสียหายด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่า MOSFET ผมเช็คหมดแล้วนะฮะ ทางฝั่ง อินเวอร์เตอร์ MOSFET ไม่เสียหายนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าในส่วนของ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม อะไรพวกนี้มันเสียเสียหายด้วยหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ ดูว่าเครื่องสามารถรันได้หรือเปล่า จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาแล้ว ตัวเครื่องสามารถรันได้นะครับ ไฟเขียวติดแล้ว นะทีนี้เดี๋ยวดูกำลังวัตต์กันหน่อยหนึ่งนะ จะปรับกระแสขึ้นไปที่สามแอมป์ ดูว่า กำลังวัตต์ที่ได้จะ ถึงร้อยวัตต์หรือเปล่านะครับ ถ้าถึงร้อยวัตต์ก็แสดงว่ามันรันได้ปกตินะ อ่ากำลังวัตต์ที่ได้เห็นตัวเลขหนึ่งร้อยวัตต์พอดีนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ดูอีกรอบหนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยหกวัตต์นะครับ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์โอเค ตัว grid tie สามารถ รันทำงานได้ปกตินะครับ ก็อันนี้แก้ไขในส่วนของ อ่า ชุดภาคจ่ายไฟเนาะมันไหม้จนบอร์ดทะลุนะฮะ แล้วก็ลายลายปริ้นมันร่อนไปหมดเลยนะครับ ผมทำการตรวจเช็คทรานซิสเตอร์คุมพัดลม มันมีทรานซิสเตอร์คุมพัดลมหนึ่งตัวช็อตอยู่นะครับ ก็คาดว่า ตรงจุดเนี้ย น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชุดภาคจ่ายไฟเสียหายนะครับ คือคาดว่า น่าจะมีพัดลมช็อตอยู่นะ แต่พัดลมผมยังไม่ได้เช็คนะ ผมเช็คแค่ ทรานซิสเตอร์สองตัวเนี้ยมีตัวเนี้ยช็อตอยู่นะครับ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้ช็อตอยู่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเช็คพัดลมดูว่าพัดลมช็อตหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะช็อต นะครับ ถ้าพัดลมมันช็อตช็อตเนี่ยแล้วทรานซิสเตอร์ คุมพัดลมมันช็อตเนี่ยมันก็จะเป็นโหลดนะ เป็นโหลดดึง กระแสจากภาคจ่ายไฟชุด ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยนะครับ ก็ มันเหมือนกับว่าพัดลมมันช็อตมันก็ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ช็อตลงกาวนะครับ เมื่อไฟ ยี่สิบสี่ ช็อตลงกาวก็ตัวนี้รับภาระนะ ก็ทำให้ชุด ภาคจ่ายไฟไหม้นะครับ จนบอร์ดทะลุเสียหาย ก็ เดี๋ยว เปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลมนะครับแล้วก็ประกอบเดี๋ยวต้องเอาไอตัวซีแผ่นซิลิโคนเนี่ยไปเจาะรูด้วยอันนี้ลูกค้าเขา ไปซื้อมาใหม่หมดเลยนะเพราะว่าของเดิม มันมันมันไม่อยู่นะครับ ของเดิมพวกอุปกรณ์พวกน็อตต่างๆมัน หายหมดนะฮะแผ่นซิลิโคนด้วยลูกค้าก็ไปซื้อมาใหม่ก็แต่ต้องเอาไปเจาะรูน็อตนะฮะเพื่อที่จะ นำ ประกอบเข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมา ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับอ่าเสร็จสักทีสำหรับเครื่องนี้นะใช้เวลา หลายชั่วโมงเลยนะครับก็ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงตอนนี้ทุ่มจะทุ่มครึ่งแล้ว มันเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับก็เห็นว่ามันแก้ไขไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันเป็นงานที่ทำแล้ว ค่อนข้างเสียเวลาเยอะเลยทีเดียว นะครับก็ พัดลมเสียนะอย่างที่ที่บอกนะครับ เพราะว่ามันมีทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตนะฮะพัดลมตัวนี้ก็ช็อตนะครับตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่ตัวหนึ่งนะพัดลมนะครับ ก็ โอเค สามารถกลับมาใช้งานได้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเสียเวลา ในการดำเนินการหน่อยนึงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์ สูงๆดูนะ จะ ปกติหรือเปล่า ใช้กระแสสูงสุด สิบแปด แอมป์แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ ลองเลย ครับต้องได้อย่างน้อยๆนะฮะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบวัตต์ถึงหกร้อยวัตต์นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะบางตัวมันไม่ถึงหกร้อยแต่ว่าต้องอยู่ในช่วงห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยเนี่ยถือว่าปกติอ่ะเดี๋ยวลองดู อันนี้พัดลมนะฮะพัดลมก็ทำงานปกติทั้งสองตัวนะครับ อ่านี่กำลังวัตต์นะฮะ ห้าร้อย อ่าห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดวัตต์นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบหก ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าปกตินะครับสำหรับ grid tie inverter SUER เนี่ยบางตัวก็ได้ประมาณหกร้อยวัตต์นิดๆนะฮะบางตัวก็อยู่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็อยู่ในช่วงห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยวัตต์ก็ถือว่าปกติ แต่ว่าถ้าเป็น grid อ่าตัวสีเงินเนี่ยมันจะได้หกร้อยวัตต์ทุกตัวเลยนะ ที่ แรงดันและกระแสเท่ากันเนี่ยก็ขึ้นหกร้อยวัตต์ทุกตัว แต่ของ SUER บางตัวก็ได้บางตัวก็ไม่ถึงนะอยู่ในช่วงนี้ก็ ก็ถือว่าปกตินะครับ อืมหกร้อยวัตต์นะ ก็เมื่อกี้ขึ้นไปแตะหกร้อยวัตต์พอดีเป๊ะนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะโอเคนะครับก็รันได้ปกตินะครับทำงานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวขอลดกระแสลงก่อน power supply พัง อ่าก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ grid tie inverter ยี่ห้อ SUER รุ่น หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้นะครับลูกค้า ซื้อต่อเพื่อนมานะครับในสภาพที่มันพัง ใช้งานไม่ได้ นะพังเสียหายในส่วนของภาคจ่ายไฟ นะครับ ก็ ทำการแก้ไขนะครับต่อลายปริ้น อ่าแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ บางตัวบางตัวก็มาไม่ครบนะแต่อ่าก็ มีอุปกรณ์บางตัวที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของเดิม ที่ที่มันมีมาบางส่วนนะฮะ ในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ อ่า เปลี่ยนพัดลมนะครับพัดลมช็อตหนึ่งตัวนะฮะ พัดลมช็อตหนึ่งตัวแล้วก็ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมอีกหนึ่งตัวนะสำหรับตัวนี้ นะครับ ก็ เปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็สามารถกลับมา รันทำงานได้ปกตินะครับ นี้ลูกค้าก็บอกก็ซื้อมาไม่แพงแต่ก็ไม่ได้บอกว่าซื้อมากี่บาทก็ ถ้าซื้อมาราคาหลักร้อยก็ก็คุ้มอยู่นะครับ คุ้มอยู่ สามารถซ่อมกลับไปใช้งานได้ หลักร้อยหมายถึงว่าซื้อมาไม่ถึงพันเนาะ นะซื้อมาไม่ถึงพันโดนค่าซ่อมอีกหน่อยนึง ตกอยู่ราวๆสัก ต้นทุนประมาณสักพันกว่าบาทเนี่ยโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่า grid tie SUER ถ้าซื้อใหม่เลยเนี่ยนะก็ บางร้านตกถึง สามพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน ปลายๆถึง สามพัน สามพัน กว่าๆนะสำหรับตัว SUER นี้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ